ครับเงานี่ครับอุ้ยครับ วันนี้ครับผม เงาบางไงเลยอุ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆเนาะครับของวันที่ยี่สิบสอง พฤษภาคมปีหกเจ็ดครับผม วันนี้กับพาเดินทางเข้าป่าให้ครับผม พิกัดเก่าแล้วครับผมป่าลางบ้านน้องเม็กเนาะครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้านาสุภูทุกคนละครับผม ก็ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะครับผม ครับวันนี้ก็มาครับ ซ้อมแม่มครับผมเอา
สวัสดีค่ะ มาเฮ็ดนำกันเด้อค่ะ
ครับ ครับผมกลับไปรุ่นไป ชมกันครับผมว่าสิได้สิมันสำเร็จเนาะครับวันนี้ครับผม บรรยากาศครึ้มๆครับผม ไปครับผม ครับสองดอกแรกของเสาร์มื้อนี้ครับผมเป็นเห็ดผึ้ง หวายเนาะครับเห็ดผึ้งขมครับผม ดอกงามครับ อีกสองดอกครับ ครับปาดครับเห็ดผึ้งแดงข้ามครับดอกงามครับออกไหมครับผม ขาเป็นขาเลยครับ สองดอกครับ ครับเอานี่ครับอุ้ยครับ มาเลยครับ เงาบางไงเลยอุ้ย งัดกันเลยครับ อู้งัดยาก อุ้ยเงาสุดยอดเงาเลยครับ เงาไปจุ่มเลยครับ เอาขึ้นเป็นเงาเลย ครับอีกเงาหนึ่งครับผมอุ้ยครับ หมันได้เสาครับผมมัน ขึ้นข้ามออก เงาเป็นเงาครับผม เงาใหญ่เลยครับ ดอกหน่อยก็มีครับผม โอ้ยครับครับหลังนี้ครับ นี่ครับผม ขาเป็นขาครับผม ปาดครับสุดยอดเลยมัน ผม ดอกหน่อยครับ ดอกครับผม มันมันครับนี่ครับโอ้ยออกไหมครับผม มันที่เพิ่งข้ามครับมัน เพิ่งแดงข้ามเนาะครับ ดอกงาม ครับจุ่มครับ ดอกออกไม้งามๆเลยโอ้ย มันครับมัน เป็นเงาเป็นเงาเลยครับ บริปาตีนครับเก็บคนเดียวครับ ครับโอ้ยออกไม้ดอกงามครับ ครับครับเล็งมือเลยครับช่วงนี้ ครับผม เห็ดผึ้งข้ามดอกงามครับเด็กหมูนึงครับผม ครับไปลุ้นกันต่อครับผม เห็ดขาวดินครับผมเห็ดหน้าขาวครับผม อีกดอกครับ เห็ดหน้าขาวนะครับผม ครับ เป็นเปื่อยแล้วครับ ดอกงามๆครับ ครับผมอยู่กลางทางเลยครับเกือบเบรกท่านครับเห็นดอกหนึ่งครับมาใส่อีกครับนี่ครับดอกเดียวเห็นหูเหลืองครับดอกงามครับ มุ้ยมูเลยครับ อ่ะเริ่มมันไปเรื่อยครับผม เริ่มเห็ดเห็ดหลากหลายแล้วครับผม ลงกันต่อครับ มาปล่อยครับเห็ดผึ้งข้ามครับ ยังดอกงามของเราครับ ดอก ดอกหัวเว้ย ดอกไงออกไหม ดอกงามครับมัน ครับอีดอกครับอ้าวเก็บเลยไหม ดอกงามครับ ขางามเลยคือสงครามนะ ออกไหมครับผม เริ่มออกหลากหลายเนี่ยนะครับ
เห็ดบดิน
อืมเห็ดบดินดอกงามเลยครับ เราหาโมมั้ยเผื่อเห็นอีกเนาะ กำลังเห็นครับผม พออีกแล้วครับผมเก็บเลยนะ เห็ดบุดินเนาะครับ มาสำรวจเมืองป่าเห็ดบุดินครับ ตัดขาน้ำมันไป สองดอกน้อย เริ่มเห็นขึ้นมาเลยแล้วครับ ครับพออีกแล้วพี่น้องเป็นเห็ดบดินครับผม
อืมดอกงามๆเลย
เก็บเลยอ่ะ ดอกงามพี่น้อง
ดอกงาม
อีกครับพี่อีก โอ้ดอกนึง
อืม
ตรงนี้เห็นบ่
อืม
ครับแต่มาแน่แล้วครับผม ไปดูกันต่อครับผม เห็นยังอีก
โอ้เห็ดบดดินค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ครับผม เสาร์มื้อนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม ก็สามโมงแล้วครับผม ก็เบิ่งยอดใดยอดมันครับมื้อนี้ก็ ได้ มาแบบเบิ่งยอดใดยอดมันของเฮามัน
จ้า
นี่ครับผม เป็นเห็ดผึ้งแดงข้ามครับออกไหมครับผมเห็ดบดินเห็ดร่วมครับ ก็ กับมันอยู่ครับ นี่ครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าพอแล้วครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม